สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Today Show Today Show ของผมวันนี้ใครที่รักมวยรักวงการมวย และอยากรู้เรื่องของมวยอย่าไปไหน อ๋อ นี่จะพาไปเวทีเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ละคร
ครับ
ละครเรื่องนับแปด
นับแปด
เออ นับแปดนี่มันมีความหมายสำหรับนักมวยมากๆนะไม่มีนักมวยคนไหนอยากเจอนับแปดนะ
เพราะนับแปดนี่เกือบแพ้ครับ
ใช่แล้วถ้าเกิดนับสิบไม่มีความหมายกับเขาเลยครับเขาแพ้ไปแล้วครับ
ใช่ นับแปดนี่ยังมีโอกาส
ใช่เพราะฉะนั้นนับแปดมันเปลี่ยนชีวิตก็ได้เลยทั้งขึ้นและลงนะฮะนับแปดเป็นละครของคุณ
คุณปิ่น
แล้วผมเพิ่งรู้ความจริงว่าคุณปิ่นเนี่ยแกไม่ธรรมดาแกเป็นลูกลูกเจ้าของค่ายมวยนะครับ
อ๋อเหรอพี่ปิ่น
เออแกเลยมาทำเรื่องนี้ได้อย่างจริงๆเลยวันนี้คนมาร่วมรายการเราคือคุณพลนะครับคุณพลณวัฒน์
คุณพลณวัฒน์
คุณน้ำตาล
น้ำตาลพิจักขณา
แล้วก็คุณ
น้องอ๋องสิทธาน
อย่าพลาดนะครับมันเป็นเรื่องราวที่กำลังดังด้วยนะฮะและกำลังแบบมีความ
คือตอนนี้ในประเทศไทยแล้วครับอ่าวงการมวยกำลังบูมมาก
ใช่
ใช่ครับและละครเรื่องนี้บอกเลยว่ากระแสมาแน่นอน
และจริงๆตอนนี้ทำไปเล่นไปมันมีมวยทั้งมวยชายมวยหญิงแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้มันเต็มไปหมดเลยนะฮะมันเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะครับนับแปด
ครับครับ
อย่าพลาดเด็ดขาดครับถ้าท่านพลาดพรุ่งนี้ท่านจะคุยกับเขา
ไม่รู้เรื่อง
ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง Talk Show Talk Show ของเราในวันนี้ เป็นครั้งแรกเลยสำหรับผมที่ได้ทำละครเรื่องราวเกี่ยวกับมวยและเป็นเรื่องราวซึ่งจริงๆแล้วเวลาที่มาทำจริงๆมันไม่ใช่เป็นเรื่องของชีวิตเฉยๆรักกันกินข้าวกันแล้วเจอกันมันกลายเป็นเรื่องราวของค่ายมวยจริงๆเป็นความลึกซึ้งของการทำงานจริงๆละครเรื่องนี้ก็คือนับแปดทีวีซีนแคสตัวออกมาได้อย่างชนิดที่เรียกว่า เราจะตกใจเลยว่ามันเป็นอย่างนั้นได้จริงๆหรือเปล่าแต่พอละครมันออกมาจริงๆเฮ้ย มันใช้ได้จริงๆแล้ววันนี้ตัวเด่นทั้งสามตัวพระเอกนางเอกและตัวร้ายมาร่วมรายการกับเราหมดเลยนะครับขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณพลณวัฒน์คุณน้ำตาลพิจักขณาและแนะนำตัวใหม่ของผมวันนี้คุณอ๋องสิทธานจากนับแปด สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพลพูดได้แล้วนะครับ
พูดได้แล้วครับ
คราวที่แล้วมาพูดไม่ได้นั่งเลยครับเชิญนั่งเลยครับเชิญนั่งครับน้ำตาลนั่งครับอ๋องเชิญครับเชิญนั่งเลยครับเชิญเลยครับ ดีใจมากๆนะครับกับความสำเร็จของละครของคุณผมถามคุณน้ำตาลก่อนเลยจริงๆต้องถามก่อนเลยว่าน้ำตาลคิดไหมว่าละครมันจะประสบความสำเร็จขนาดนี้
คิดค่ะ
เราทำคิดเหรออ๋อเหรออ๋อแสดงว่าตอนที่ถ่ายเป็นไงอ่ะ
เพราะว่า คือหนูอะไม่ไม่ได้ชอบดูมวยมาก่อนใช่ไหมคะแต่พอเราเข้าไปอยู่ตรงนั้นจริงๆแล้วอะเราเห็นเวทีมันแบบยิ่งใหญ่มากค่ะเวทีมวยที่เราไปถ่ายจริงๆแล้วเราเห็นคนสนใจมวยเยอะมากแล้วหนูรู้สึกเลยว่าเรื่องเนี้ยต้องมาเพราะว่ากีฬามวยมันอยู่ในสายเลือดของคนไทยอยู่แล้วแล้วคนไทยก็ชอบดูมวยอยู่แล้วแล้วเอ่อละครที่เกี่ยวกับอาชีพนักมวยจริงๆเนี่ยมันยังไม่มี
อืม อืม ไม่มีครับ
ค่ะ
ไม่มีจริงๆไม่มีแบบลึกซึ้งขนาดนี้จริงๆ
ค่ะ
เวลาที่เข้าไปในเวทีมวยเมื่อกี้คุณพูดคำนั้นดีผมถามคำเดียวคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเดี๋ยวผมถามอีกความรู้สึก คุณว่ามันขลังไหม
ขลังค่ะ
คนว่ามันขลังไหมเวทีมวยจริงๆความรู้สึกของโลฟเส้นเชือกเวที
ผมเดินเข้าไปผมขนลุกอะครับ
เออ
ใช่ คือเราจะเห็นอยู่ในทีวีอย่างเดียวแต่อันนี้คือเราพอเดินเข้าไปจริงๆอะด้วยบรรยากาศต่างๆ
ใช่
ความแบบ ความแบบ ความขลังอย่างที่อาบอกอะใช่
เออ มันต่างมากนะลูก
ต่างครับ
นั่งดูข้างล่าง กับการที่คุณต้องเล่นจริงๆแล้วคุณเข้าไปอยู่ในเชือกบนเวทีนั้นแล้วมีเชือ่กล้อมมันต่างขนาดไหนที่ไปอย่างนี้อย่างนี้กับเชือกอะ
ใช มันตอนแรกเหมือนจะแบบว่าเป็น
มันบ้าไปเลยนะน่ะ
มันเป็นสิ่งที่สนุกอะไรเงี้ยแต่พอเข้าไปจริงๆแล้วอ่ะมันคือแบบมันคือแบบเหมือนเป็นวินาทีชีวิตจริงๆอ่ะที่อยู่ในนั้นนะที่คุณต้องสู้แล้วอ่ะ
เออ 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 เออ
มันแบบมันทำให้เราแบบอินไปกับบทด้วย
ใช่
ยิ่งอ๋องไม่ต้องพูดเลยอ๋องเป็นตัวใหม่อ่ะนี่เป็นเรื่องแรกของอ๋องนะครับท่านผู้ชมเป็นละครเรื่องแรกซึ่งเล่นเรื่องแรกได้แล้วไม่น่าเชื่อว่าเล่นได้ขนาดนี้
ครับ ขอบคุณครับผม
มันเป็นจริงๆนะอ๋องไม่ได้ชมนะชมมันเรื่องหนึ่งให้กำลังใจมันเรื่องหนึ่งแต่ว่างานเธอที่ออกมามันเหลือเชื่อมากเวลาที่ขึ้นไปอยู่บนเวทีนั้นความรู้สึกเป็นไง
ครับ รู้สึก ถ้าครั้งแรกนี่คือตื่นเต้นมากครับ ด้วยความที่ โอเค
เธอน่าตื่นเต้นแหละเพราะเธอไม่เคยเห็นอะไรเลยด้วยซ้ำกองถ่ายเธอก็ยังไม่เคยเห็นอะไรเธอก็ไม่เคย
ใช่ ใช่
ใช
เห็น
ค่รับผม แต่เราเป็นคนที่ดูมวยอยู่แล้วไง อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
แบบว่าเราอินกับมวยตั้งแต่แรก
อืม
ทีเนี้ยเราอาจจะได้อยู่แค่รอบนอก
อืม
อ่า อยู่บนเวทีบนอัฒจันทร์ อะไรเงี้ย แต่ไม่ได้ลงไปเวทีจริง ๆ
อ๋อแสดงว่าคุณเคยเข้าไปดูมวยจริงๆอยู่ใน
ครับ
อืม
เคยครับเคยครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ แต่พอแบบว่าเราเป็นคนที่ต้องขึ้นมาอยู่บนจุด ๆ นั้นเลยเนี่ยครับ เราก็รู้สึกอินไปทั้งบทตัวละครด้วยครับ มันทำให้เราแบบเข้าคาแรกเตอร์ได้ง่ายขึ้นครับผม
อืม อ๋องเป็นใครคนยังไม่รู้จักอ๋องขอแนะนำย่อๆนิดนึงก่อนเรียนหนังสือจบอะไรครับ
ผมอ๋อง สิทธา ศิวะเกรียงไกรครับ เรียนจบหัตถการการบินครับผม
อื
อ๋อเหรอ
ใช่ครับแล้วก็ส่วนมากก็
ม
แต่ที่บ้านเนี่ยคือทำเกี่ยวกับวิศวะไฟ ไฟฟ้านะครับใช่
อ่าอ่า
เราก็เลยติดทำที่ กับที่บ้านด้วยครับว่าต้องออกแบบระบบต้องอะไรพวกนี้ไหม
อ่า ช่วยงานที่บ้าน
ใช่ครับผม
ช่วยงานที่บ้านด้วย
ใช่ครับ
แล้วมาเข้าวงการนี้ได้ยังไงอ่ะ
เหมือนว่าเขาเจอใน Facebook กับการประกวดงานหนึ่ง ซึ่งเป็นการประกวดสลุงหลวงที่ลำปางครับผม
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ ที่จะหาเทพ เทพบุตรเพื่อไปนำ
โอ้แต่แต่แต่ละพูดไม่อายเลยนะเทพบุตรเลยนะโอ้
แล้ว
<laughs>
โห
เป็นการเสี่ยงทายด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับเป็นการเสี่ยงทายด้วยครับ
อืม
เพื่อไปหาคนเนี่ยในวันสงกรานต์เงี้ยครับเป็น
อืม
อา
เทพบุตรคอยถือขันโตก
อ๋อเหรอ
อะไรอย่างงี้
อ๋อ
อ๋อ
ครับ ช่
แล้วก็เลยไปประกวดกับเขา
ใช่ครับผม ก็ไปประกวด ไปประกวดเป็นงานแรกเลยครับ แล้วก็อยู่ดี ๆ เราก็ได้มา
เออ
ครับผม ก็เหมือนกับว่าเทพเลือก
โอ้ย
เอ
เอ้
ตายแล้วตายแล้ว
อ
ย
ตายแล้วเอ้ยไอ้นี่ไปใหญ่แล้วไอ้นี่ไปใหญ่แล้วเออใช้ได้ไหมเออ
อ๋อ เพราะว่ามันเกิดจากการเสี่ยงทาย ก็
เพราะ
ใช่เสี่ยงทาย
เทพเราเลือกเรามาอย่างเงี้ยเหรอ
เพราะว่า ใช่ เพราะว่าจะเข้าไปเนี่ย คือว่ามีกรรมการนะครับ แต่ว่าเขาก็จะคัดเหลือแค่
อืม
สาม คน
อืม
ค่ะ
สาม คนที่เหลือนี่คือ
เราได้ที่เท่าไหร่อ่ะ
ก็คือ หนึ่ง ใน สามเลยครับ
หนึ่งในสามอ๋อเขาล้ำอย่างนั้น
ใช่แล้วก็สาม คนเนี่ย ก็คือค่อยเข้าไปเสี่ยงทายกันว่าใครจะได้
อืม
อ
อืม
ครับผม เป็นการ
ืม
การปักเม็ดมะยม
อ๋อเหรอ แล้วเราได้เหรอ
เราได้ครับผม
เหรอแล้วหลังจากนั้นมาก็ไล่มาเรื่อยเดินแบบเดินไหม
ก็มีบ้างครับผมมีเดินแบบมีล
มีบ้าง แต่วันหนึ่งที่เขามาบอกว่าจะต้องเล่นละครน่ะ
ครับ
รู้สึกอะไรอ่ะ
<chuckles>
รู้สึกตื่นเต้นอะ
เออ
ครับผม เพราะปกติ แต่ปกติเป็นคนที่ โอเค เทกคอร์สเรียนเองอยู่แล้วครับ
อ๋อเหรอ
ว่าแบบไปเข้าคอร์สเรียนพวกการแสดงอยู่แล้วครับ
อืม
แต่ว่าเราก็เรียนแต่ในห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ แสดงว่าไอ้หมอนี่มันมาทางนี้อยู่แล้วพล
เอ
ใช่
มันเป็นคนที่ชอบเป็นคนที่ห้วังหรือเป็นคนที่มีความรู้สึก
อชอบอยู่แล ว
ครับผม
อย่างนี้อยู่แล้วถึงว่าถึงได้ทำได้
ค่ะ
แต่ว่าเอาจริง
เนอะ
ใช่ คือถ้าคนไม่ได้รักหรือว่า
ไม่
ใช่
ไม่ ไม่อย่างเงี้ย
ไม่เป็นไปไม่ได้
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
อะพลว่าจริงไม่จริงเล่นเรื่องแรกได้อย่างนี้พลเล่นด้วยรู้สึกไงอ่ะ
เอา โอ้โฮ เขาเก่งอะ
นั่นน่ะ
ผมเรื่องแรกผมไม่ได้อย่างงี้นะ <chuckles> ไม่ได้เลยใช่ครับ
เออ ใช่ไหมใช่ไหม มันเป็นความรู้สึกเลยอ๋อหนูมาทางนี้อยู่แล้วลูก
ครับผม ด้วยความที่ตอนแรกนี่คืออยากค้นหาตัวเองเฉย ๆ ครับว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะเก็บอารมณ์เยอะ
อ๋อเหรอ
เลยพยายามเข้าคอร์สพวกอย่างเงี้ย การแสดงอย่างเงี้ย
อื
เพื่อจะ
ม
หาอารมณ์ของตัว
อ๋อ
ตัวเองเลยครับ
นี่
ปลดปล่อยปลดปล่อย
จะต่อยพี่ป่ะเก็บอารมณ์อยู่หรือเปล่า
เออไม่แน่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 นะ
อันนี้เก็บอารมณ์อยู่หรือเปล่าโอเคโอเค
มาเออเออไม่แน่นะน้ำตาลเพราะว่าจริงๆเธอในกองอ่ะยั่วยวนมากนะเธอคือชอบยั่วชอบยวนชาวบ้านเขาทั่วไปหมดนะฮะ
ค่ะ
อ่ะแต่นี้มาไล่ตรงนี้นิดนึงก่อนน้ำตาลครับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวอะไรครับนับแปด
เกี่ยวกับอาชีพนักมวยนี่แหละค่ะ จุดเริ่มต้นของเราเลยคือ คือบางทีละครเนี่ยมันจะเล่าหลากหลายใช่ไหมคะคนนั้นทำอาชีพนั้นคนนั้นอาชีพนี้
ครับ
แต่ว่าอันนี้คือเรื่องราวเกิดขึ้นที่สนามมวยเลย
อืม
แล้วตัวหนูเนี่ยเป็นลูกสาวเจ้าของค่ายมวย
อืมอืม
ที่มีความฝันเป็นของตัวเอง อยากจะมีค่ายมวยเป็นของตัวเองค่ะ ก็เลยพยายามหานักมวยที่มีอุดมการณ์เดียวกัน ในการแบบอยากให้วงการมวยของเราเป็นสีขาวปราศจากการพนัน
อ่า อ่าอ่า
ก็เลยมาเจอเขาค่ะ
อ่า แต่จริงๆครอบครัวเราไม่สนับสนุนว่าผู้หญิงจะมาเป็นเจ้าของค่ายมวยจะทำมวย
ใช่ค่ะ คือด้วยความที่ป๊าของเราคือพ่อของเราเนี่ยเขามองว่าเอ่อวงการมวยมันเป็นวงการของผู้ชาย
ใช่ใช่
มันมีแบบเล่ห์เหลี่ยมเยอะ กลัวว่าผู้หญิงเนี่ยจะไม่ทันกับผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ทัน อืม
เขาก็เลยค่อนข้างเป็นห่วง แล้วก็เลยพยายามจะแบบให้เราไปอยู่นอกกรอบตรงนี้
เออ
ไม่อยากให้เรามาอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราอยากพิสูจน์ตัวเอง
เราอยากพิสูจน์ตัวเองเพราะว่าเรามีความฝันของเราด้วยค่ะ
พอเข้าไปเรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยรู้หรือเปล่าครับว่าเจ้าของค่ายเนี่ยคือทีวีซีนเนี่ยว่าคุณปิ่น เขาอยู่ในวงการนี้มาก่อน
มีรูป อาปิ่นพาหนูไปดูรูปเลยค่ะอา
เออ
มีรูปอาปิ่นแบบว่าแบบชกมวยอย่างนี้เลยค่ะ
เขาอยู่ในวงการนี้มาก่อนเขาอยู่ในวงการมวยเลยจริงๆเพราะฉะนั้นการที่เขาทำเรื่องนี้มันเหมือนกับ
ค่ะ
มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขานะ
ใช่ค่ะเวลาหนูเล่นบางทีแล้วแบบอาชอบใจมากๆอาจจะเดินมาแล้วก็แบบว่ามามาตบไหล่หนูแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมันทำให้อารู้สึกถึงแบบวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยบอกว่าโอ๊ยขอบคุณค่ะที่แบบภาพมันเป็นไปตามอย่างที่อาอยากจะให้เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อดีต อืมอืม ครับ นั่นหนูนะ
ค่ะ
มาที่พลพลเคยคิดไหมครับว่าเวลาเราไปเล่นหนังเล่นละครมันก็คือหนังและละครถูกไหมครับ แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่แล้วนะฮะ ครั้งนี้คุณต้องโชว์ตัวจริง ๆ รูปร่างจริง ๆทุกอย่างจริง
ครับ
ๆ หมดแล้วคุณก็ต้องทำจริงด้วย ฝึกนานไหมฮะกับมวยนี่ แล้วมันลำบากมันเจ็บปวดแค่ไหนยังไงครับ
จริงๆต้องบอกว่าส่วนตัวพลไม่ชอบกีฬาที่มันเป็นปะทะเลย
ใช่
ผมจะเล่นกีฬาเช่น
คุณเดินเองยังล้มเลยครับ
ไม่ใช่ <laughs> ผมจะเล่นกีฬาเฉพาะที่แบบว่าเล่นอยู่กับคนเดียวไม่ค่อยไปปะทะใครแต่พอรับโจทย์ว่าต้องเป็นนักมวยเอาละโจทย์ยากแล้ว
อ่า ครับ ครับ ครับ
เราก็ต้องไปเริ่มฝึกตั้งแต่การเตะ เพราะว่าปกติอะผมจะบู๊แต่บู๊แบบที่ไม่ใช่มวย
ครับ
บู๊แบบพวกสตันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเป็นมวยปุ๊บมันจะมีท่าที่
อ่า ใช่ใช่
ที่แบบมวยไทยต้องเตะแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ต้องถูก
ต้องต่อยแบบนี้ศอกแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยต้องไปเริ่มตั้งแต่นับหนึ่งใหม่เลยครับ
อืมอืม อืม
แล้วก็ค่อยๆปูพื้นฐานมาเรื่อยๆ
ครับ
ฝึกฝึกจนบางทีก็มีท้อเหมือนกันนะครับ
ใช่ไหม
เพราะมันเจ็บตัวด้วยอะไรหลายๆอย่าง
เจ็บแล้วร่างกายอะครับ ร่างกายกล้ามเนื้อความรู้สึกว่าเฮ้ยนี่นักมวยนะ
คือปกติออกกำลังกายอยู่แล้วก็จะเป็นอ่าลีนอยู่แล้ว
อืม อืมอืม
แต่เราอาจจะต้องเพิ่มมวลกล้ามเนื้อขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยเราก็ต้องพยายาม
อืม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 
build up ตัวเอง
ของคุณต้องวิวขึ้นมา
ใช่ครับ
ไอ้นู่นไม่ใช่ต้องลด <laughs> เพราะไอ้นั่นนั่นเดิมใหญ่กว่านี้เยอะ
ใช่ครับผม
แล้วก็จริงๆพอเป็นนักมวยมันไม่ใช่นักกล้าม
ใช่ครับ
นักมวยกับนักกล้ามคนละอันกัน
ใช่ครับ
ไอ้ลดลำบากไหม
ลำบากมากครับเพราะว่าบางทีถ้าเราลดเยอะเกินไปเราก็จะไม่เหลือกล้ามเลยอะไรเงี้ยครับ
เออ เออเออ
เราก็ต้องโอเคคุมแคลใหม่ แล้วก็เปลี่ยนวิธีการออกกำลังกายใหม่ครับผมไม่ให้แบบหักโหมเกินไปด้วยครับผม
เออ เออ
ไม่ให้ร่างกายเกิดความเครียด
อืม
ไม่งั้นเราก็อาจจะซูบผอมลงไปเลยโดยไม่มีทรงนักมวยด้วยครับผม
อ่า พอเวลาที่ขึ้นไปจริงๆแล้วไปกาดไปทำอะไรรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกเซอร์ไพรส์
เหรอ
ครับผม ผมว่าพอเราอยู่บนเวทีจริง ๆ ที่แบบเราเข้ากัน อย่างเงี้ย
อืม
ผมรู้สึกว่าลา การส่งอารมณ์ส่งสายตาให้กันและกันน่ะ มันยิ่งทำให้คาแรกเตอร์ตัวละครมันชัดขึ้น
เออ
แล้วเราก็เซอร์ไพรส์และว้าวมากว่า เฮ้ย ทำไมเราเข้ามากกว่าตอนที่ซ้อมอยู่ข้างล่างอะไรเงี้ยใช่ครับผม
อ๋อเหรอ จริงเหรอพล
ใช่พอมันอยู่บนเวทีแล้วเรา
เออ
ใส่นวมทุกๆอย่างอะ
เออเออ
เหมือนบรรยากาศมันคือการชกจริงๆ
ใช่
ฮึกเหิม
เลยอะ
พอรู้ว่าพลเป็นนักมวยที่หน้าหวานมาก <laughs> รู้ตัวว่าจริงๆไม่ได้พูดเล่นนะฮะมันถ้าดูได้เลยแต่ว่ามีอย่างเดียวหวานหมดเลยแต่แววตาเท่านั้นอะแววตาตอนที่เวลาที่เกิดที่จะต้องนั่นขึ้นมาเฮ้ยมันเปลี่ยนได้เว้ย
ครับ ใช่
ในขณะที่คุณนี่แววตาชัดเจนตลอดเวลาเลยว่าว่าคุณเป็นนักฆ่า
โอ้โฮ
คุณคุณดูหรือเปล่าคุณดูด้วยดูนะต้อง
ดูตลอดครับผม
คุณจะสังเกตใช่ไหมว่าแววตาคุณเวลาที่อยู่บนนั้น
ครับ
หรืออยู่ที่ตัวที่คุณเป็นคุณเป็นแววตานักฆ่าเลย แต่เขาไม่ใช่อ่ะมันเป็นคอนทราสต์ที่ดีมาก
ครับผม
ค่ะ
ที่ดูละครเรื่องนี้แล้วมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดตัวมันเหมือนกันเลย มันก็ดูยากมาก
ใช่ใช่ใช่
สองคนนี้เวลาคุณเข้าด้วยเป็นยังไงบ้างครับน้ำตาล
ขนลุกค่ะ
เหรอ
อา ใช่ เพราะว่า
เอาเอาเอาพลก่อนกับพลเป็นไงเคมีคุณกับพล
อ๋อ กับพลเหรอคะ กับพลคือด้วยความที่ตัวตาลเป็นพี่ใช่ไหมคะ
อ่า
เราก็ต้องแบบพยายามละลายพฤติกรรมกับน้องๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าโชคดีที่ละครเรื่องนี้ก่อนที่เราจะถ่ายทำอะอาปิ่นส่งเราไปที่ค่ายมวยก่อนไปเก็บตัวเหมือนนักกีฬามวยจริงๆเลยค่ะ
อืม อืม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 
มันก็เลยทำให้เราแบบได้มีเวลาช่วงเวลาในการละลายพฤติกรรมกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ได้รู้จักกันมากขึ้น แล้วก็เรื่องนี้มันต้องพึ่งพาอาศัยกันเยอะมากอะค่ะ เพราะว่าเราก็เลือกเขามาเป็นนักมวยในค่ายอะไรเงี้ยแล้วเรื่องนี้เขาน่ารักมากค่ะ
อืม
แบบเวลาเขา หนูอาจจะชอบเป็นเหมือนนางมารในกองแบบว่า คือเขาจะต้องพยายามควบคุม
เออใช่ อันนี้เป็นฉายาของคุณอยู่แล้วครับ
<laughs> คือเขาจะต้องควบคุมหุ่นค่ะอาแต่หนูอะก็อยากให้น้องได้กินอะไรบ้าง
ใช่ทั้งคู่ครับ
เพราะว่าเขาต่อยทั้งวัน
และคุณสั่งอะไรเข้ามาในกองครับ
เฟรนช์ฟรายพิซซ่า
นี่ฮะแล้วยั่วยุทุกคนใช่ไหมให้กิน
ในการโจ๊ก ใช่ค่ะ วันหนึ่งเขากินเฟรนช์ฟรายชิ้นหนึ่งหนูดีใจมากเลยค่ะเขาเหมือนแบบเด็กเพิ่งได้ขนมอะไรรางวัลพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
เขาอุตส่าห์มีน้ำใจแล้วก็อ่ะผมกินแล้วนะหนึ่งชิ้น
คุณคุมตัวเองขนาดนั้นเลยเหรอ
ต้องคุมเขามาไม่ได้เลย
มาก
จริงเหรอ
ใช่ครับ
อ่องก็เหมือนกันครับ
อ๋องก็เหมือนกัน
อ๋องอ๋องได้ข่าวว่าจริงๆในใจอ๋องลึกๆมีความรู้สึกโกรธผู้หญิงคนนี้มากว่าทำไมยั่วยวนและยั่วยุฉันขนาดนี้
ครับผม ไม่ ก็ไม่ได้เชิงโกรธ อาจจะหมั่นไส้บ้างนิดหน่อย
เหรอ อ๋อมันไส้มันไส้มันไส้พิซซ่าเนี่ยอ๋องเข้าใจใช่ไหมว่ากินเข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไง
<laughs> ครับผม ใช่ ใช่ครับผม ทั้ง
คนทั่วไปดูยังไงก็ไม่รู้สึกนะกับพิซซ่ามันก็อันเดียวจะอะไรเวลาที่เขาเขาต้องให้มันหนังอ่ะท่านผู้ชมหนังแล้วมันหุ้มกล้ามเนื้อแล้วก็กระดูกเลยนะไม่ใช่มีไขมันอยู่ นางเอกของเราเอามาให้นี่มันไขมันนะฮะ
ใช่ แล้วหนูเห็นอาหารของเขาอะตรงนี้มีไข่พลไข่อ๋องเอ้ย
หือ
โอ้
ไม่ใช่
เดี๋ยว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 
เอาเว้าตาย
ไม่ใช่
เดี๋ยว
หมายถึงว่า
ไม่ใช่อะไรเธอพูดเอง
ไม่ใช่
ไข่ต้ม
ท่านผู้ชมครับ
ไข่ต้ม แล้วเขาจะ
รายการเวลาวันนี้ก็คงจะหมดไปก่อนแล้วนะครับ มีไข่พลไข่อ๋อง
ไม่ใช่ค่ะอาคือเขา
แหมเมื่อกี้
เขาพูดในกองพูด
แล้วสอง
อ่ะ
จนติด
มือเลยนะ <chuckles>
เขาเขาจะมีแบบว่าไข่ต้มที่แกะมาให้เรียบร้อย
เออ
คือเอาไข่แดงออกก็จะเหลือแต่ไข่ขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็จะเขียนติดไว้เลยข้างหน้าว่าแบบอันนี้เป็นไข่ขาวของใคร
ขาว อืม อ๋อเหรอ ไม่มีเขาไม่ได้เขียนเขาเขียนไข่พลไข่อ๋อง
อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช่ใช่
เราก็พูดตามนั้นโอเค
ใช่ค่ะ แล้วเราดูแล้วแบบ
โอ้โห
หุยน่าสงสารนะแล้วก็กินกับผักต้มปลาต้มอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าน้องควรที่จะแบบได้รับคาร์โบไฮเดรตบ้าง
เออเออเออ
<laughs> ไขมันบ้างใช่ค่ะ
จัดการซะเลย ที่เรากินเข้าไปนะอ๋องกินด้วยความเกรงใจหรือกินเพราะอยากกินเนาะ
ครับ เราอยากเห็นสีหน้าความสำเร็จของเขา
เราอยากกิน
อ๋อสีหน้าความสำเร็จ
ใช่ เวลาเขา ก็อย่างที่เขาเห็นว่าเรากินแล้วอะเขารู้สึกชื่น
เออ
ชื่นใจว่าเหมือนเด็กกิน
เออเออ
พอเรากินปั๊บเรารู้สึกว่า เฮ้ย ดูเป็นผู้ใหญ่ที่แบบ เออ น่ารักดีเหมือนกันนะ <laughs>
เอ๊ะอ๋อโอเค เอ๊ะเมื่อกี้ใจแอบวูบนิดนึงค่ะ
อ๋อ ไม่ๆ
อ๋อ
ๆ ๆ อา
อ๋อเพราะฉะนั้นจริงๆคืออย่างนั้นอ่ะตอน
ครับผม
ค่ะ
นี้เข้าเข้าเข้าเรื่องกันบ้างเวลาเราเล่นละครเรื่องนี้เป็นยังไงเราต้องเป็นตัวยังไงครับคนในเรื่อง
ตัวละครตัวนี้มันเป็นตัวละครที่เขามีความฝันที่จะเป็นนักมวย
อืม ครับ
นักมวยที่แบบระดับแชมป์เลยครับ แล้วก็
อืม
มีความฝันอีกอย่างหนึ่งคืออยากจะเห็นวงวงการมวยเนี่ยเป็นสีขาว
อ่า
ปลอดพนัน
ครับ
ครับผมเขาก็จะสู้อย่างเงี้ยสู้ทั้งบนเวทีและนอกเวทีเพื่อที่จะทำให้ฝันของเขาเนี่ยเป็นจริงให้ได้
อืม
แล้วก็จะไหนจะเป็นเรื่องของครอบครัวที่พ่อป่วยเราต้องดูแลพ่ออีก
อืม
อะไร
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นหมด
ใช่และเรื่องเพื่อนอีก
เพราะว่า ใช่ความต้องการเงินเนี่ยมันต้องการแต่ความต้องการความถูกต้องก็ต้องการ
ใช่
แล้วเวลาเงินกับความถูกต้องมันมาตีกันในใจ
อืม
อันนั้นมันมาก
ใช่ครับ
เป็นความรู้สึกที่ดีมากใช่ไหมครับคุณเป็นตัวนี้คุณบอกชัดเจนแล้วเป็นตัวไหนคุณเป็นใครในเรื่อง
ค่ะ
ครับผมผมเป็นฟ้าโปกกระทิงทองยิมครับก็เป็นแชมเปี้ยนมวยไทยของค่าย ครับผมเป็นตัวเต็งของค่ายเลย
เออเออ
ครับผม ก็ด้วยความที่เราเป็นลูกคนรวยอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าเรามาต่อยมวยเนี่ยเพื่อ เพื่อเกียรติยศเพื่ออีโก้ตัวเองหรือ
เออ เอออีโก้
หลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบ
อืมอืมอืม
เพื่อให้เรารู้สึกว่าเรามีความภาคภูมิภูมิใจ
อืม
ค่ะ
อ่าด้วยความที่เป็นแชมป์ด้วยอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
เราก็มีเส้นสายนิดๆหน่อยๆของพ่อแต่ว่าเราก็มีความภูมิ
อืม
สามารถ อืม
มีความสามารถของเราเองถึงไปถึงแชมป์นั้นได้ครับผม
อืม เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วแต่ละตัวก็จะมี background คนละแบบกัน
ครับผม
เวลาที่ไปฝึกจริงๆแล้วครูฝึกคนละคนหรือเปล่าหรือคนเดียวกันของคุณฝึกกับใครครับคุณน้ำตาล
เอ่อ ครูสามารถค่ะ
สามารถพยัคฆ์อรุณ
แล้วก็ครูขาผ่องค่ะ
นั่นคือสุดขาวผ่องด้วยเหรอได้สามารถกับขาวผ่องเหรอ
ใช่ อาคะ
สองคนนั้นตลกทั้งคู่เลยนะครับ
<chuckles> สงสัยกล้ามท้องหนูอาจจะมาจากการหัวเราะ
เหรอเหรอเหรอ
คืออีกวันหนึ่งอ่ะ หนูยกขาขึ้นบันไดไม่ได้เลยอ่ะอา เขาให้หนูตบเตะกระสอบทรายแบบวันละร้อยสองร้อยแบบอะไรอย่างเงี้ย
พูดไปเล่นน่ะ
จริงค่ะ
แล้วเขายืนยิ้มอยู่อ่ะ
เอาอีก เฮ้ย ไอ้น้ำตาลอะไรวะ เอาอีกเราเป็นเจ้าของค่ายมวย
เหรอเหรอ
คือใจหนูอะ หนูคิดว่าหนูเป็นเจ้าของค่ายมวยหนูคงไม่ต้องไปถึงขนาดนั้นหรอก
แค่นั้นก็พอแล้ว เออ
ไม่ค่ะ คือเต็มที่แล้วก็เวลาเราเรียนเสร็จแล้วปุ๊บ เขาจะให้เราลงนวมกันด้วย
อ่าอ่า
ใช่
ขึ้นไปบนเวทีแล้วก็สู้กัน แล้วเนี่ยดูสายตามันสิอา
เออ
หนูได้คู่มันนะ
เออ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 
ไม่แต่เราก็ซ้อมกับเขาเบาๆไงฮะอา
อ๋ออ๋อ
ค่อยๆทีเล่นทีจริง
จริง
เออเออโอ้โห
บ้างให้เขาเรียนรู้เรียนรู้
ดู
ถ้า
ใช่
สายตาเดี๋ยว
ทีจริงก็ปักดีก็ไปแล้วครับทีจริงอ่ะทีเล่นมันเรื่องหนึ่งนะครับ
ค่ะ
จริงๆมันเป็นกีฬาที่น่ากลัวที่สุดเลยนะฮะมวยไทยอ่ะคุณดูเถอะฮะเวลาที่คุณเข้าอย่างนี้ยิ่งคุณเข้าใกล้ชิดขนาดนี้คุณจะเห็นแล้วท่านผู้ชมจะเห็นแล้วถ้าเกิดเข้าใกล้ชิดว่าเป็นกีฬาที่น่ากลัวที่สุดในโลกนะการต่อสู้ซึ่งไม่มีการต่อสู้ไหนที่จะสู้ไหวจริงๆนะฮะมันครบหมดเลยนะเท้าเข่าศอก
ค่ะ
บัตรโหมันน่ากลัวจริงๆฮะมันน่ากลัว
ใช่ แล้วสวยงามด้วยค่ะเขารำมวยสวยมาก
เออ เหรอ
ใช่ครับต้องต้องต้องรำมวยด้วย
อืมอืมอืม
เพราะว่ามันทุกอย่างมันคือความสมความความสมจริงในละครก่อนก่อนก่อนจะต่อยมวยจริงๆก็ต้องมีการไหว้ครู
ค่ะ
เราก็ต้องไปเรียน
ฉากไหนประทับใจที่สุด
ฉากที่ประทับใจที่สุด มันเป็นซีนทั้งต่อยมวยด้วยและเป็นซีนที่ดราม่ากับเพื่อนด้วย
อ่า
เพราะว่าเพราะว่าถ้า
ไม่เกี่ยวกับคุณเลยเห็นไหมคุณน้ำตาลนะฮะซีนประทับใจที่สุดเขาไม่เกี่ยวกับคุณนะฮะดราม่ากับเพื่อนแล้วก็ต่อยมวยครับ
หนูอยู่ใน หนูอยู่ข้างหลังที่เขาต่อยมวยค่ะอา
อย่าเพิ่งยุ อ๋อเหรอฮะโอเคกันไหน
อ่าซีนต่อยมวยมีเขาด้วยไงฮะอ่
อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ
า
อ๋
า
เพราะเขา
อ
า
เป็นเจ้าของค่าย
อ๋อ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 
อ่านั่นแหละเขาอย่างเช่นซีน ซีนดราม่ากับเพื่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าเรามีแก๊งเพื่อนอยู่สามคนคนหนึ่งก็ก็ตายไปแล้ว
อืม อืม อืมอืม
อีกคนหนึ่งก็ยังมาทรยศเราอีกอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า
อืม
ความสัมพันธ์ของเพื่อนเนี่ยทำไมมันไม่แข็งแรงพอที่จะแบบเหนียวเหนียวแน่นไปตลอดได้
อืม เป็นซีนที่ชอบมาก
ใช่ครับ
น้ำตาล
ซีนในสนามมวยค่ะ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่เราไม่เคยเข้าไปแล้ว ซีนในสนามมวยมันมีหลากหลายความรู้สึกมาก มันเจอทั้งความประสบความสำเร็จแบบได้แชมป์ด้วยกัน
อืม
เจอการล้มมวยเจอการพนัน
อืม
เจออะไรสิ่งหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างอย่างที่เราไม่รู้สึกว่าเฮ้ยกีฬานี้มันมีอะไรแบบนี้ด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยชอบมาก
อืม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  ชอบมาก
ค่ะ
ไม่ได้เน้นเรื่องโรแมนติกไม่ได้เน้นเรื่องอะไรเลย
ในนั้นก็มีความโรแมนติกอยู่ค่ะอา
ป่าป่าไม่คุณไม่ได้พูดถึงซีนที่ชอบไม่มีซีนโรแมนติกเลยคุณจะ
มีค่ะ เดี๋ยวเอาซีนนี้ก่อน แล้วก็ซีนจบของเราแต่มันพูดไม่ได้ไงอาเขาเขามองหนูอยู่
อ๋อเหรอ อ๋อเขามองอยู่
ใช่
แต่มันมีซีนโรแมนติกด้วย
ซีนโรแมนติกซึ่งเราพากันไปถ่ายทำกันที่ต่างจังหวัดค่ะ
มันเป็นซีนจบซึ่ง นะมันจะได้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ โรแมนติกมาก
ครับผมอ๋อง
ครับผม สำหรับผมค่อนข้างจะเลือกยาก เพราะว่าผมชอบหลายซีนมากๆ
เออเออเออ
แต่ถ้าเป็นซีนทาง อ อารมณ์เลยเนี่ย ผมชอบซีนที่ต้องปกป้องใครคนหนึ่ง
อืม
ให้ไม่ให้โดนทำร้ายเนี่ยครับ
อืมอืม
เพราะว่าเราอะเป็นคนที่ฝ่ายที่ทำร้ายคน คนอื่นมาเยอะแล้ว
อืมอืม
แต่ทีนี้พอเราเป็นคนที่ต้องมาปกป้องบ้าง มันดูรู้สึก
อืม
feel good อีกแบบหนึ่ง
อื
อ่า
ในตัวละครนี้ครับผม
ม
คุณให้ตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์ในการเล่นละครเรื่องนี้
โอ้โฮ ผมค่อนข้างคิดลบกับตัวเองมากๆครับผม
อ๋อเหรอเหรอ
ใช่ ถ้าให้เปอร์เซ็นต์นี่คือผมอาจจะไม่ถึง
อ๋อ
ห้าสิบ
เหรอ
แต่ว่าด้วยความพยายามผมทำเต็ม ร้อย นะครับแต่ผลงานที่ออกมาเนี่ย
อ่า
ถ้าผมมองตัวเองย้อนกลับไป อย่างเงี้ย ผมไม่ได้รู้สึกว่าผมทำดีขนาดนั้น
เหรอ
ใช่
โอ้
อืม
ครับ
งั้นคุณยังไปอีกในความรู้สึกยังไปได้อีก
ใช่ครับผม
น้ำตาลครับให้เขากี่เปอร์เซ็นต์นะ
หนูให้เขาเต็มร้อยเลยค่ะ
จริงเหรอ
อ่า วันแรกที่หนูเจอกันน่ะ ก็คือวันที่เปิดกล้องอ่ะ เอ่อ เป็นการเจอกันครั้งแรกของเรา ซึ่งซีนของเขาค่อนข้างยาก
ใช่
แล้วเขาต้องเข้ากับพี่เดวิด ซึ่งเล่นเป็นพ่อเขา
อืม
แล้วพี่เดวิดอย่างที่ทุกคนรู้คือพลังเขามาแบบ
เต็ม
พลังเยอะมาก
มหาศาลมาก
มาเต็ม
ถ้าของตัวแบบ คือตัวใหญ่อยู่แล้วอะ แต่ถ้าเล่นไม่พอแบบมัน
อืม
มันไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นพ่อลูกที่เติบโตมาด้วยการเลี้ยงดูแบบนั้นอะ
ใช่
เออเออ
แต่เขาเล่นได้ดีมาก แล้วเขาไม่กล้าหลบตาหนู เขาแบบสู้ เอาดิวะ เอาดิ เอาดิ อย่างเงี้ย
เหรอ
หนูมีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ใช่หนูวันแรกที่เข้าวงการแบบนี้ค่ะวันแรกเรายังติดสำเนียงเหนืออยู่เลยเจ้า
เออเออเออ เออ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 ใช่ใช่
เขายังมาฮื้ออู้เมืองในกองเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขามาเต็มค่ะ
เออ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  แต่เขาได้เข้ามาได้เข้ามาได้คุณให้เขากี่เปอร์เซ็นต์
ผมให้เกินร้อยเลยครับ
เหรอ
คือผมเห็นสายตา
เฮ้ยนี่คุณคุณอวยกันหรือเปล่าแต่คนดูอ่ะ
ไม่ไม่ได้อวยครับผมพูดจริง ๆ จากใจเลยคือ
เอออืม
เท่าที่ผมมองการทำงานของเขานะครับ
อืม
ซีนชกมวยเขาก็จริงจังมากถึงขั้นแบบบาดเจ็บ
อืม อืม
ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ
อืม
แล้วก็
อืม ใช่
ซีนอารมณ์อะไรเงี้ย ผมเห็นเขาบางทีแบบ ถ้าเขาเล่นไม่ได้เนี่ยเขาจะอยู่กับตัวเองแล้วแบบเหมือนเขาจะแบบพยายามแบบพยายามเกินร้อยมากๆอะเพื่อที่ให้อินไปกับตัวละครจริงๆอะ
เออเออ
ใช่
อืม
แล้วพอเข้าฉากคือแบบโอ้โหใช่เลย โปรดแบบนี้เลย อืม
ในละครเรื่องนี้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วพอทำออกมาจริงๆพลให้มันกี่เปอร์เซ็นต์ครับสำหรับละครเรื่องนี้
ให้ร้อยเลยครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ ผมรู้สึกว่าทุกตัวละครมีมีเรื่องราวของตัวเอง แล้วก็มีมีปมปัญหาของตัวเอง และมันถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆของแต่ละตัวละคร
ครับป๋อณัฐวุฒิมีอะไรส่วนกับคุณบ้างไหมครับในละคร
มีมีเยอะอยู่ครับ
เหรอฮะ
ใช่ครับ
โอ้ยยิ้มเลยนะยิ้มเลย เป็นไงฮะเป็นไงฮะ
ใช่พี่ป๋อเขาก็
ทั้งนอกและในเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ได้หมดใช่ไหมฮะ
ใช่พี่ป๋อเขาจะเป็นคอยคนคอยปลุกปั้นเลยครับ
ได้นะ อืม เออ
ให้ตัวละครผมเนี่ยพลิกไปอีกตัวละไปไปอีกแบบนึงเลย
ใช่ อืมใช่ไหมเขาจะมีความรู้สึกอย่างนั้นได้แล้วส่งได้จริง
ใช่
ค่ะใช่ค่ะ
ๆคุณติดใจใครบ้างครับ
ก็ติดใจน้องๆทั้งสองคนอยู่แล้วในเรื่องของการทำงานแล้วก็แน่นอนค่ะพี่ป๋อซึ่งเขาก็เป็นพระเอกคนหนึ่งของหนูเหมือนกัน
เหรอเหรอ เหรอ เออ
และในเรื่องนี้คือพี่ป๋อเป็นตัวละครลับที่มาแล้วมันค่อนข้างที่จะ อิมแพค อะค่ะอยากจะให้ทุกคนแบบติดตามชมแล้วตัวละครพี่ป๋อหลายๆคนอาจจะคิดว่าอุ้ยมาแวบๆไม่มีปมไม่มีปมหรือเปล่าบอกเลยว่าเรื่องนี้ทุกคนมีปม
อืม ใช่ใช่ อืม
มีแบบเส้นเรื่องเป็นของตัวเองแบบชัดเจนมากๆค่ะ
อืม ครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นทุกคนเป็นหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นไตไม่ว่าจะเป็นเอ็มใช่ไหมฮะ
โอ
ไม่ว่าจะเป็นเดวิดนะฮะแต่ละคนเข้ามาแล้วยังอุตส่าห์มีสามารถพยัคฆ์อรุณอีกนะ
้ ค่ะ ที่สุดค่ะคนนี้
ใช่ไหมฮะ โอ้ เชิญชวนคนดูละครจะเชิญชวนว่ายังไงครับ
ค่ะสำหรับนับแปดนะคะก็หลายๆคนอาจจะมองว่าเอ้ยนับแปดก็คือการนับของนักมวยแต่สำหรับเรื่องนี้ตาลมองว่าละครเรื่องนี้จะเป็นละครที่ให้ความหวังแล้วก็ให้แรงบันดาลใจของใครหลายๆคนเพราะว่านับแปดมันไม่ใช่แค่การนับแต่มันคือการให้โอกาสว่าคุณล้มไปแล้วคุณจะสามารถลุกขึ้นมาใหม่ได้อีกหรือเปล่าแล้วคุณยังมีเวลาอีกตั้งสิบวิในการลุกขึ้นมา
อืม
นี่คือโอกาสแล้วก็ไม่ว่าจะอาชีพไหนๆหรือว่าคุณกำลังจะเจออะไรอยู่ละครเรื่องนี้เนี่ย คือให้แรงบันดาลใจกับทุกคนว่าคุณล้มไปแล้วคุณสามารถลุกขึ้นมาใหม่ได้ค่ะ
ต่อไปคุณจะเชียร์มวยเป็นจริงๆนะครับแล้วคุณก็จะเล่นมวยได้ด้วยนะฮะ
ฮะ
ต่อไปคุณจะเป็นคนเล่นเพราะเวลาที่คุณ ในบทของคุณและที่คุณแบบเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมัน
นักมวยหญิง
มันอินมากๆเลยนะครับ
นักมวยหญิง
เปลี่ยนอาชีพ
มันอินมากๆเลยนะครับมันอินมันอินจริงๆนะครับ
อินค่ะ คือหนูยอมรับว่าพอไปอยู่ตรงนั้นนะมันมันขนลุกทุกครั้งคือขนาด
คุณว่า
เวทีมวยอะค่ะ
คุณว่าคุณกล้าวขึ้นไหมครับจากตรงนั้นนะ
กล้าวขึ้นค่ะ
เนาะมันกล้าวขึ้นจริงๆนะ
เวทีมวยหนูยังไม่กล้าอยู่ดีๆขึ้นไปเล่นเลยค่ะ
เออไม่ได้ครับไม่ได้
เรามีความรู้สึกว่ามันขลังอะแล้วทุกคนที่เป็นนักมวยคือเขาทุ่มเทจิตวิญญาณอุทิศร่างกายจริงๆอะค่ะ
กลางมาก ครับอ๋องครับอยากจะเชิญชวนอะไรหรืออยากจะฝากฝังตัวเองยังไงเชิญเลยครับ
ครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้รับชมละคร นับแปดนะครับ ด้วยความที่เราอาจจะ มาดูวิถีชีวิตของนักมวยว่าเขาเป็นอยู่ยังไง มีการทำงานยังไง ต้องมีดราม่าด้านไหนบ้าง หรือว่าความลับของวงการมวยมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับผมว่าเรามองได้หลายมุมมองไม่ใช่แค่เรื่องของดราม่าอย่างเดียวครับผมครับ
ครับ พลครับ
ครับนอกจากความสนุกนะครับยังมีเรื่องของความรักและก็การเลี้ยงดูจากครอบครัวที่แตกต่างกันเรื่องนี้จะแสดงให้เห็นชัดเจนเลยครับผมว่า คนที่โตมาในครอบครัวที่ดีเป็นแบบไหนคนที่โตมาในอีกครอบครัวหนึ่งเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยคือมันชัดมากๆความรักของครอบครัวความรักของเพื่อนความรักของคนรักดีมากๆเรื่องนี้
อืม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  เพราะฉะนั้นท่านไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะครับนับแปดจะเป็นอะไรอีกอย่างนี้ท่านดูท่านจะมีความรู้สึกว่าละครไทยมันมีหลายๆส่วนและหลายๆคนที่พยายามหนึ่งในจำนวนนั้นก็คือปิ่นพยายามที่จะก้าวหน้าไปในเรื่องของบท
ถ้าคุณ
และพยายามที่จะก้าวหน้าไปอย่างยิ่งเลยของการที่เข้าไปถึงเรื่องราวอย่างนั้น จริง ๆ ไม่ไม่ได้ผิวๆอย่างเมื่อก่อนแต่ว่าเมื่อก่อนเราทำละครลักษณะนี้อยู่ดีๆจะส่งพระเอกนางเอกไปต่อยมวยไปฝึกซ้อมขนาดนี้หรือเจ็บตัวขนาดนี้ ท่านรู้ไหมครับว่าเบื้องหลังละครวันนี้พอเย็นเขาคุยอะไรกัน ในละครอื่นๆก็คือว่าเย็นนี้จะไปกินอะไรกันใช่ไหมจะไปทำอะไรยังไงใช่ไหมแต่เบื้องหลังละครเรื่องนี้พอเย็นเขาพูดว่าวันนี้เราจะไปนวดที่ไหนกันดี
ใช่
ใช่ไหม
คลินิกกายภาพที่ไหนดี
ไปหานักกายภาพที่ไหนดี
กายภาพใกล้ฉัน
ทำยังไงดีเมื่อวานเพิ่งไปมานะเจ็บอย่างโน้นเจ็บอย่างนี้ เพราะนี่คือนับแปดครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และภาพภาพนี้คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับทั้งสามท่านนะครับ คุณพลนะครับ คุณน้ำตาลนะฮะซึ่งนี่โหสวยเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็คุณอ๋องนะฮะฝากไว้ใหม่นะฮะคนนี้คนใหม่ของเรานะครับ แต่ว่าเป็นใหม่ที่มีฝีมือจริงๆนะฮะ พี่ๆสองคนก็ให้เครดิตซะขนาดนี้แล้วนะครับ ก็อ๋องก็จะใช้ชีวิตต่อไปลำบากหน่อยนะฮะเพราะเขาให้เครดิตกันซะขนาดนี้แล้วนะครับ
ครับผม
แล้วก็ฝากด้วยนะครับสำหรับละครเรื่องนับแปดเชื่อผมนะฮะปิ่นทำละครเรื่องนี้มันมีหลายส่วนจริงๆที่มันเอาชีวิตส่วนตัวและความรู้สึกเอามาทำและไอ้ตรงไหนที่ไม่ใช่ก็จะหงุดหงิด แต่ ต้องใช่อ่ะต้องพยายามให้ใช่อย่างที่มา ตบบ่าน้ำตาลหรือมา คุยกับน้ำตาอะไรเนี่ยพอมันได้ใจความรู้สึกนะ
ค่ะ
มันก็จะส่งกลับไปหาไอ้สิ่งที่เขามีในอดีต
ค่ะ
ออกอากาศทุกๆวัน
จันทร์อังคารค่ะ
จันทร์อังคารนะครับ
เวลา สองทุ่มยี่สิบ ค่ะ
ครับอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับนับแปดครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ